วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับไม้เด็ดในการดูว่าคนไหนเนี่ยอาภัพคู่ให้ดูยังไง วิชาฮวงจุ้ยเราเต๋าเหมาซานกับเราอาจารย์แขกมันตสยามเนี่ย หากคุณนำเรื่องนี้มาปรึกษาเรานะ ว่าคุณเป็นคนอาภัพคู่ เป็นคนอาภัพดวง และคุณอยากจะดีขึ้นทำได้ไหมบอกได้เลยว่าทำได้อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูว่าคนคนนั้นเนี่ยอาภัพคู่ไหมเนี่ยมันมีวิธีดูเยอะแยะมากมาย รูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นหลักในการที่ทำให้คนนั้นอาภัพคู่ หลายๆ คนอาจจะค้านโอ้ยแน่นอนคนสวยก็ต้องมีคู่ครอง คนหล่อก็ต้องมีคู่ครอง คนขี้เหร่มันจะไปสู้คนหล่อคนสวยได้ไง วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องคู่ครอง ไม่ได้พูดมาถึงความฮอตนะ การที่เขาจะมีคู่ครองได้ไม่ว่าเขาจะชนชาติใด ไม่ว่าเขาจะหน้าตายังไง แต่เพียงแค่ขอเขาว่าเปิดใจตัวเขาเองเนี่ยมันทำให้เขามีคู่ครองได้หมด เพราะฉะนั้นทริคสำคัญที่สุดก็คือเขาเปิดใจหรือเปล่าคราวนี้เราก็จะมาสอนดูคนที่ดวงเนี่ยหรือตัวเนี่ยไม่ค่อยเปิดใจเนี่ยดูยังไง หากเป็นผู้หญิงนะคุณจะดูว่าเขาอาภัพคู่หรือเปล่าเนี่ยให้ดูที่นิ้วนาง ถ้าผู้หญิงที่นิ้วนางเลียวตรงทั้งสองข้างเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่เลือกผู้ชาย หากเป็นผู้ชายเนี่ยให้ดูนิ้วกลาง หากนิ้วกลางเลียวตรงทั้งสองข้างเนี่ยค่อนข้างจะเลือกผู้หญิงเนี่ยดูแค่นี้แหละ แล้วเราก็มั่นใจว่าแอบดูได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องไปถามว่าเดือนปีเกิดเนี่ยวิธีการดูว่าอาภัพคู่ แต่การที่เป็นแบบไม่ใช่เขาอาภัพคู่นะ เขาเป็นคนที่เลือกมากแค่นั้นเอง หากจะเอาเทคนิคแค่นี้ง่าย ๆ แล้วก็ถ้าวิธีแก้ไขนะ ไปดูในคลิปอื่น วันนี้สอนวิธีดูเอาไว้ง่าย ๆ เวลาจะไปจีบใครอาจารย์แค่นี้จะมีประโยชน์ได้ไงมีประโยชน์นะอย่ามองข้ามประโยชน์ในที่นี้เวลาคุณจะไปจีบใครคุณก็เหลือบดูนิ้วเขาก่อน ถ้านิ้วเขาตรงเนี่ยแสดงว่าเขาเลือกเยอะ และเราเสือกชอบเขาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเนียบในสายตาเขาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่านิ้วเขาไม่ตรง เขาก็ค่อนข้างจะเลือกไม่เยอะง่ายแล้วฮะเห็นไหมแค่นี้แต่มีประโยชน์นะ สวัสดี